สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายนัดพามากินข้าวเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายก็ได้นึ่งปลาเนาะจ้า ปลานึ่งบักนาวพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยจ้า นี่ค่ะ ปลานึ่งบักนาวพี่น้องมาได้อจ้าเด้อมากินนำกันพี่น้องนึ่งข้าวเหนียวเต็มกล่องจ้า นี่ค่ะข้าวเหนียวมาได้อจ้าได้แก้วแบบพริกขั่วเนาะค่ะพริกสดขั่วพี่น้อง มาได้อจ้าเด้อมากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง นึ่งปลา ค่ะ ก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อฝากกดติดตาม ฝากซับตะไคร้ในเด้อจ้า มาจ้าผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงข้าวงายเนาะจ้าเนาะพี่น้องมากินนำยายนัดเด้อจ้า <coughs> นึ่งปลาพี่น้องนึ่งปลานึ่งบักนาวเนาะจ้าเนาะ มันเป็นปลาของเมืองนี่แหละจ้า พี่น้อง ตัวบักใหญ่บักโตเนาะจ้าเนาะมากินซอยในเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย เลยดีๆแต่ว่ายายบ่มีผักยายก็เลยนึ่งบักนาวเนาะจ้าเนาะ กินปลาระวังกลางเนาะจ้า แซ่บๆนำกันพี่น้องปลาตัวใหญ่ นัวค่ะพี่น้องเอ้ยมาแล้วจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆ <coughs> ขออนุญาตได้จ้าหมาคว้าอยู่เลยล่ะพี่น้องเอ้ย มันมีน้ำไร้สารบ่จ้า โอ้ย แก้วกับสุดยอดพี่น้อง <coughs> ขัวใส่กระเทียมขัวใส่หอมนะจ้าหอมแขกล่ะพี่น้อง นะ ตุยเข้าไปพี่น้องเอ้ยกินอ่างคนนะ แซ่บๆพี่น้อง หนึ่งใส่ขิงแล้วค่ะ ใส่ขิงใส่บักนาวพี่น้อง ขิงอิงแว่เฮานี่แหละจ้า แซ่บอยู่ แซ่บครับพี่น้องเอ้ย เนี่ย เนื้อหลายหลายอะจ้ะเนื้อปลา จ้ำแจ่วบัดนี้พี่น้อง ปลาตัวนี้หมู่เขาให้มาแล้วจ้ะ หมู่เฮ็ดงานนำกันล่ะพี่น้อง เพิ่นใจดีเพิ่นไปตึกปลาอยู่เมืองนี่ล่ะจ้ะ มันเป็นปลาบ้านเฮาดอกพี่น้องแต่เฮาก็มาล้างดีๆเอาแป้งมาหยังล้างเนาะพี่น้องล้างแต่ว่าจากน้ำ แล้วก็มาหมักไว้แต่เมื่อคืนนี่เนาะจ้ะ แต่ว่าก้างเพิ่นอยากหลายจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ <coughs> แซ่บๆ กินปลานี่มีประโยชน์หลายอย่างหลายแนวเนาะจ้าพี่น้อง <coughs> คนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ากินข้าวก็ต้องกินมือเนาะพี่น้องเนาะ ปั้นข้าวปั้นใหญ่ๆ เนาะจ้ะ แต่ว่ามือเฮาก็ล้างสะอาดนั่นล่ะพี่น้อง เมืองนี้จะเอิ้นปลา Karpfen เนาะจ้ะ Karpfen พี่น้องไปอยู่ร้านอาหาร หน้าเขาเจ้ากินปลาพี่น้อง ไปสั่งตัวหนึ่ง 15 ยูโรพี่น้อง 15 ออโรเนาะจ้ะ เขาเจ้าเฮงสิแผ่ออกทอดเนาะจ้ะ แต่มื้อนี้ยายนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เป็นนึ่งบักนาวพี่น้อง เพราะยายบ่มีผักเนาะจ้ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย <coughs> ขอตัวที่หมาดคอเนาะจ้ะ จักเป็นอิหยังเสียงแหง มันอากาศหนาวเนาะจ้ะเนาะ บ่คาวจักเม็ดพี่น้อง แต่เฮาล้างดีเนาะจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาหลายค่ะพี่น้อง แซ่บดี <coughs> โอ้ย อากาศเย็นเนาะจ้ะ สงสัยบ่มีสาร บ่มีไร้สารเนาะจ้ะ ห้องคอเนาะ ไปลองคอจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อหลายค่ะพี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นใจดีเนาะจ้ะ แจ่วนี่ ยายก็เอาตำขิงใส่นำนะจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ แซ่บๆ หอม แต่ว่าก้างเพิ่นให้ระวังเนาะจ้ะพี่น้อง Vorsicht Gräten เนาะจ้ะ Gräten พี่น้อง <coughs> Fisch Karbfen ชื่อเพิ่น โอ้ย แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย พี่น้อง <laughs> ปลาตัวใหญ่เนื้อหลายๆ เนาะจ้า <coughs> หมาดคออีกก่อนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิได้มาเอาน้ำรองคอซะบ่ แซ่บแซ่บ ก้างหลายอยู่จ้า อันตรายอยู่ดิพี่น้องในกลางปลานี่เนาะ <coughs> ถ้าเฮาบ่ค่อยระวังเนาะจ้ะ ขิงพี่น้อง แซ่บๆจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อ <coughs> มา มันบ่ได้ล่ำบ่ฮะ อันนี้บ่แม่นไวน์เด้อจ้ะ น้ำโค้ก <coughs> น้ำรองคอพี่น้อง โอ้ย กินไปหมาดคอไปเนาะจ้า ทุกอย่างสมุนไพรล้วนๆเด้อพี่น้อง <coughs> เทิงขิงเทิงบักนาว ริเมทเทนเนาะจ้ะ ที่โทเน่ แซ่บๆ เอาเลย ก้างนี่เป็นง่าม <coughs> อันตรายนะจ๊ะ ต้องระวังดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ เข้าเต็มกล้องคือเก่าพี่น้อง ที่เหลือเบิ่งมันยาวพี่น้อง มันได้จักนาทีแล้วสนอกว่า แต่มันยาวคักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แซ่บ แซ่บ ปลานี่แต่เฮาล้างดีๆ เครื่องถึงจะบ่คาวนะพี่น้อง เครื่องสมุนไพรเนาะจ้ะ ค่ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า มันสิยาวเกินไปแล้วเนาะจ้าเนาะ ขอเวลากินต่อเนาะจ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ YouTube ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมให้กำลังใจยายนัดเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไป เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ